สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบอร์สมองสบอนที่เขามาหาส้มซ่องบ่าวดาวบ้านนาเนาะ
ส่องบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย
มีลิงหน่อยรับ
ขอบคุณกับคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อขอบคุณคุณหลายๆสบายดีปะลุงก่อน
แต่ยัง
ปะลุง
พริกน้ำบางเพิ่นแล้ว
ดีๆสำบายดีสบายดี
พักคะแนน
สบายดีปะลุง
ไป
เอามาดู
เว้ย
พักขะแยงอ่ะสบายดีไปลุงใหม่ดู สบายดีว่าสิ
แต่ยัง
<laughs>
สบายดีป่ะลุง
นะไอ้ดิยังบอกเก่งที่เราแกจักนั่งก็บอกสัก อันนี้คือลิ้นเป็ดบางลิ้นไหมพี่น้องกินกับแกงหน่อไม้ แซ่บเป็นไง เป็นไงน้องหนึ่งเอามาให้
ให้บทใส่ได้นี่
เอาไปแช่เกลือไว้เบิ้งแม่สิใส่
โอ้ยเอ้ย ตื่นแต่เช้าไรเอานอน
ให้เย็นตัวนี้
แกงหน่อไม้พี่น้อง
แม่
เอามาเบิ่งดูเห็ดปวกนะ
อุ้ย นี่ก็เย็นใช่ไหม
เห็ดปวกกระดอออกพี่น้อง
อื่นจะมาหารอแถวแถวหกงานเราเนาะ นี่เนยยังนี่เนย
วะ
เห็ดปวกกระดอ
เห็ดบวกพี่น้อง
ระวัง หอม ถือว่ารอบสุดท้ายแล้วเนี่ย
เอาหาโบเบิร์ดไปจักเราไปเอาลำนะมันมีหมูหนึ่ง เนาะ คอยเบิ่ง
ให้บอกเขาอีแม่
โอ้ ยเอาอันใหญ่เลยตรงนี้
อันนี้คือกัน
เออหน่อไม้พี่น้องใจงามๆ
สูตรเทศแปะเนี่ย พอใส่
เกลือมันใส่แค่ ปอกเอ้ยปอก
ปอกหน่อไม้พี่น้องกับเด็กๆ
ไปปอกหน่อไม้ช่วยกันอีกแล้วมาเนี่ย
แกงหน่อไม้
แม่นเบิ่งเด้อ
แกงหน่อไม้ ตอนเที่ยงพี่น้องตอนบ่ายพอแหละเพื่อยังแล้ว
ห้ามความก่อนใช้นี่แหละพ่อ
แกงตอนบ่ายไปแหละเพราะว่า
ตอนบ่าย14 โมงจะมากันไปเบิ่งนางเนาะพ่อเนาะ
ปอกได้เลยปอกเป็นสัก
ได้ยินข่าวว่าน้องเนยมาแต่เลิกผูแมนบ่ แมนบ่
เจอแหละผมมาเดียว
จังไหนพอมาคนเดียว
แมนบ่พ่อ
มาแต่เด็กมาขู่เบ็ด
อีนี่ก็ขึ้นมาแต่เลิกๆครู ขึ้นมาหอมเจ้าอีก
ขึ้นมาพอมันใหญ่เธอมันตักน้ำบ่
ว่าคิดที่ดี
เพิ่นเห็นบ่
มาตามภาษาเธอเลยเห็นบ่เห็นเธอยังว่าอีนี่ยังเนยครับ
หาที่พักพิงอีกแล้ว
เฮ้ย เขาก็ลืมพออย่างละ
น้องดีกำลังหลง เอาคือลืมพอไว้แท้ วันเรื่องเฮาใช้ลืมพอละ
อะไรนะก็ได้แหละพอไปใส่เบ็ดเขาบุรีอีพอ
นี่ในสาย
เยอะนี่แหละหกหมวก
โหจะหัวจักฮอดต้นหมกม่วงหมกเมียงเลย
อืม เก่งหลาย จักเบิดแล้ว
ต้นดอกม่วงก็หูจักต้นหยังก็หูจักพี่น้องเอ้ย
จนจิบมันแจ๊บ
ต้นติ้วกับ
ติ้วก็หูจัก
นะ
ต้นติ้วก็หูจัก
ทำไมน้องหยิบได้ไง น้องคน
ขุดงองอก็
ที่ว่าสิบ่ได้น้ำใหม่พ่อแกง หน่อไม้พี่น้อง สุดยอดความงาม สีสัน
ไปหาหอยปลาแดกมื้อนี้ ซองน้องน้ำตะกี้เฮาว่าสิถ่ายผัดไปเจอเห็ดปวกก็เลยเบิ่งคลิปเฮาก่อน
เจอเห็ดปวกก่อนบอก
เจอเห็ดปวกก่อนนะ
ตัวกันไปตัวกันมา
น้องน้ำมาตัวไปตัวมาผัดแรกผัดเห็นอีหลีโอ้ย
อีพอก็คือกันหั่นแหละลาบริตัวละอีพอ เดี๋ยวเราแบบโอ้ยคนตกห้ามแบบเจ๊แจ๊มาแบบนี้
โอ้ยฝนสิตกห้ามเลยแจ้
ฝนกระตกมาพอดีเลยบอก
ไปกับเด็กๆพี่น้องไปกับน้องเดือนนะน้องเดือนไม่ได้ออกมา มาประเทศตลาดพุ่มพวงซื้อข้าวจี่ให้เพิ่นมัน
พุ่มพวง
โอ้ย
น้องเนยทำไมไม่ไป ไม่อยากให้เพิ่นไปไปได้เนาะ มันยุ่งหลาย หายคักๆก่อนหายดีกัน แต่ว่าหายเท่าหน้าบ่เรานี่ ไปแน่นอนน้องเนย
ไม่ไปแล้ว บ่ให้ป้ากาย แหลนไปนำลัง ผูกมันแบบนักหา บ่เห็นเจ้าออกมา
บ่ฮู้บ่ว่าแม่ก็พอสิไปหาหน่อไม้
ถ้าบ่ฮู้
เออเพิ่นบ่ฮู้
เฮาก็บ่ฮู้มาว่า
เนยอยู่ไสคือบ่เห็น
เทียบจ้ะ
<laughs> ตอบพ่อแบบจริงจังมากเลยนะน้องเนย
เนย ข้อหาของการเว้าบ่ม่วนน่ะสิบ่ได้กินขนม
อ้าว น้องเนยแย่เลย
ได้ยินบ่
ข้างุนลายเอาไว้กินกระดุมยัง
ป้าโทบาทนี่
เงินอยู่ในไสเอาเงิน
บ่มีแล้ว
นี่
ใครอยู่สะ
บ่มีเลยแล้วไปซะ หลีดก็บ่มีก็แล้วไป
นี่
มีในไส
ชาปันกี
อยู่ในไส
มันเจ้า
นานเว้าบ่ม่วนบ่ส่งอ้าว ในการเว้าบ่ม่วนบ่ส่ง
ว่าอะไรจ้ะ
เว้าเป็นม่วนค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ คุณพ่อน่ารักมากเลยค่ะวันนี้ พาไปหาหน่อไม้ตั้งกวางตั้งไก่ จริงไหม
จนเหงา
จริงหรือเปล่า
พ่อไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นอีหยังหรอก
เมื่อนี้ขนาดห้าใกล้ๆขนาดสีเหาะลุ่มๆโอ้ยก็เมื่อย
อยู่เขาที่ขอยเมื่อยกันอย่างบ่จัก
ที่จริงนะฮะบริไลายกอใช่ไหม
อย่างจนบ่อยากฮอดอัน
โอ้ยมีน่าก็หอมบอกขาวสั่นพอเอ้ยอะ
เฮือน
เป็นกัน เป็นมันขาวกว่า ก็อีเมได้ตัน คือแบบ เอ้ากระป๋องกันกับที่เป็นยังกับอีเมนั่นแหละเนาะ
ฮะ
เนื้อเย็นแหละให้อีเมได้กันนะ
เห็ดปลวกเราก็ได้มาแกงใส่หน่อไม้ ฝนก็หยุดเลยน้องเอ้ย
ยังไง
เป็นยังไง ไปปอกมาทิ้งใส่นี่นะ
อ้าว เอออีแม่ปอกแต่อยู่ก้อนผู้แม่
ฮะ
ปอกแต่อยู่ก้อนผู้
ใช่หรือเปล่า
ฮะ
ใช่ไหม
เด้ เลยซ้ำนี่ อือหือ
เนยจากอันล่ะ ปอกหน่อไม้ก็มาอิงหมดเลยพี่น้องมึงนึกว่าเนี่ยนี่
เอ๊ะ น้องเนยค่ะ
ปอกเนี่ยปอกกูได้
นั่น อยากอิงเข้าบ่ว่านางเนยเพิ่น ใช่ไหม หืม
โอ้ย
น้องเนยเป็นลูกสาว ยังวะเพลง
น้องเลยเป็นลูกสกก
จบชั้นม.6
โรงเรียนบ้านหนองยาย
อืม
คุณแม่ขายไร่ขายนา
<laughs>
ส่งเนยเข้ามาเรียนมหาลัย
เขาเก็บผิด
เนยบอกอยากได้อะไร
เนยบอกอยากได้รถใหญ่
<laughs>
แม่เลยบ่ให้
แม่นางบอกว่าจะได้ยกจัก <laughs> ยกจัก
นี่ค่ะบอกว่าอยากได้รถจ้ะซื้ออะไรไหนก็ได้
บ่ให้ปอกคุ้ย
ไว้เถอะ โอ้ย
เอาบ่ไหว เป็นยังสิบ่ไหว
อ้าว
ยังสิบ่ไหว
อ้าว
แก้บ่ได้
แกไม่ได้
ปงไว้ก่อนปงไว้ก่อน หาอะไรอิงงูนี่ อีแบะเองเอ้ย
พี่น้องห้องตามหลายคนอยู่ไหน
พอสิเพิ่นนั่งแบะไปหน่อยนั่งแบะ เห็นบ่ แม่นอยู่ นั่งแบะน้อย
แม่นบ่ แม่นบ่เลย
นางแบ้น้อย นางเนยน้อย
ว่านไปเออว่านไปเพลงนำให้หน้านำหรือบ่ได้ใช้เวทนำเนาะ
นางแบ้น้อยตื่นแต่เช้า
ให้อยากไปจะเช้า
นี่
ไผพาตื่นแต่เช้า
เอาก็ลูกเอา
พอลงมีดเท่าเดียว
เออบาด
บ่ ไผพาตื่นแต่เช้านะตื่นสวยๆ ตื่นสวยๆกูพอนะ
อืม
ยินบ่ ตื่นมายังแต่เช้านะนอนบ่อิ่ม
ตกแรงมากอยากนอนนะเฮ้ย
เด็กน้อยเพิ่นนอนแต่เว้นพี่น้องเพิ่นก็เลยตื่นเช้า นอนแต่เว้นมาแต่เช้าๆพุ่นแหละ
บลงที่
เฮาบ่ลงที่เออว่านั่นนี่ก็เป็น
อืม
มันมาปาดก็ได้มีดอันแขวตะกแตนนะ
อันนั้น
ไป
มีเพิ่นบ่นะ
พี่น้องมีดเพิ่นก็เดียวกับแขวเพิ่นนะว่าเด้อ อันเดียว
แม่นบ่ยิงมึงรู้แขวนะ
นี่ให้ปลาลุงบ่แขวนะ
แขวงามนะ
แขวเล็กนะ
ปลาลุงวะ
ถ้าลูกเนี้ยเดี๋ยวนี้นี่
ปลาลุงนี่มันบ่ได้แมงปลาลุง
ใส่ให้เนยมึง นั่งลูกมัดข้าวกิน
ทั้งเทิงได้ไปได้คือแมงซะ
อืม
เป็นยัง
ปลาลุงวะน้องเนยกรุณาหยุดกินขนมได้แล้วค่ะวะ หยุดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยน้องเนยนะ หน่อยเนาะอยากกินหรอก
เนื้อตาจักสะ
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกพี่น้องกินแล้วบัดใหญ่มากมันก็เปลี่ยนแขวคือเก่าแหละเปลี่ยน ฟันใหม่
ให้บอกไปเลยดิ
โอ้ยแต่ยังน้อยนะเฮา แต่ยังน้อยนะยอมรับเลยเฮาบ่ได้ค่อยกินขนมเดี๋ยวมันบ่เป็นเดี๋ยวมันบ่แมงเพราะว่ายังบ่มีเงินซื้อ
บ่เคยแม่งจัก
ไปห้านค้านะก็บ่ได้ค่อยมี
พอพี่อ้ำมันมีแมงนี่ป้า
ห้านเดียวใกล้ๆพุ่น
ตามมาลีตามมาลีตามมาลีเบิ่ง
ไปอ้ำมันแมง นี่ปะก็ไป จัก
ต้องแม่น แม่นบ่
ไปเสียงหูของเขาเลยเอ็มจะไปหาหน่อถูเสย
อืม
ไม่จังหูนี่ โอ้ยขอลงนี่หน่อย
อืมพอนะลงมีเฮาอีกแล้ววะ
อาบน้ำอยู่อันนี่นะ
ได้ยินเสียงหายกันอยู่
น่าน่าเดี๋ยว
คือว่านี่ตันหากระบอกแข แต่หัวกะหัวได้ไหมเอ้ยอีเนยก็ฟัง
บ๊ายบาย
อันนายเพิ่นกับพาคือกันเนาะ นายเพิ่นพาแล้วเพิ่นกะ เพิ่นอยากได้เคียงตอนนั้นเลย
อืม
อัน กูอยากได้เคียงตอนนั้นได้นายเพิ่นว่า
อืม
อะไรเลยอันนายเพิ่นดึกไข่เฮ้ยกูตื่นเลยอีห่ามึงเพิ่นว่า
ทำภาษาเด็ก
บอกบ่ได้ไผหานี่พ่อว่าจัก
น้องเนยเมื่อเที่ยงดื้อบ่ ดื้ออยู่
เอ๋
มาเที่ยงในจอมดื้อหน่อยดื้อโพดื้อโพ แต่ว่ามาอยู่น้ำเฮานั่นใครบ่ดื้อได้ดื้อบ่ได้ ดื้อบ่ได้ดื้อบ่ให้กินขนมบ่ให้กินหยังเลย
ดื้อเลยหายลงอัน หายลงน้องรถเนาะ
ดื้อเลยจับปลาอยู่น้องบ่ได้
มันก็โยนเจ้าดูกู
น่ะ
น้องเป็นเที่ยงเพิ่นสิบ่ได้กินขนมเงินก็สิบ่ส่งคืนเพิ่น
นี่ แย่เลยน้องเนยค่ะ
เอาเจ้า
บ่ให้ ผิดกันบ่เว้ากัน
บอกไง
มีแต่ให้ปอก
หมาบอกบ่ได้บอกเองก็ได้
เออ
มีแต่ให้ปอกก็ให้ปอกเห็นว่าเลย
แค่ควมได้ปอกเองก็ได้เพิ่นว่า
ไผมาถิ่มมาให้ปอกอันนี้
ฮะ
ไผมาถิ่มปอก
อยู่ในไส
อยู่ในนี้นะ
เฮาแย่
นางแบะ
น้องแม่น้อยบ่
นางแบะเขาฮัก
ก็จะก็ยังไปผักกู
อืม
หายไปหายเลยเนี่ย
เออเนยไปเขาไปแล้วกูสิเบิ่งอัน มึงว่ามึงหายใหม่เด้อกูสิ หมัดมึงเลยใหม่เด้อ หมัดเขาแบะให้ใหม่อันนั้นมัน
นางแบะเขาฮักเป็นไง
แบะมันสิเขาฮักเลยนะ เขามันสิฮักเรา
บ้า
กูสิหมัดให้ใหม่
บ้า
เป็นหยัง
บ้าให้มา
เอาให้ใหม่ก็เรื่องของเธอ
น้องแม่เขาหัก
ง่วงไปเด้อ เพิ่นอยากเพื่ออยากอิงหมู่นะเอ้ย
เอ้ยอายเด้
นั่งแบะเขาฮักเพิ่น
หอมแก้มพ่อหาเบิ่งดู
จ้างได้มาจ้างพันกีบนะหอมแก้มมา
มา
บ่มี
จ้า บอกเลขมาซะหกโตนะ
ไม่ใช่
บอกเลขมาเลขสิออกหยัง
ไม่ใช่
อ้าวถามมาเลขสิออกหยัง
ไม่ใช่
ปอดจะเบิ่ง จีดินบัดจีบ่เอาออก
เออเดี๋ยวแม่ก็ได้
บ่
ไปสินั่งเลย
เนย บอกหวยมาเดี๋ยวนี้
มีแต่บอกมันงามงาม
บอกหวยมา บอกหวยมาเลยเนย
รู้สึกไป5
เนย
6 8 4 3 2 1บริลา
บอกหวยมาเนย
บอกมาไม่เนย
จับก่อน
บอกหวยมาเดี๋ยวนี้
นั่นคือแบ่แบ่เพิ่น
นางแบ้โอ้ยมียังนางแบ้ นางแบ้เขาหักนางแบ้เขาหักนางแบ้เขาหัก
อายุซื้อแบ่ เป็นอะไรบ่ม่วนบ่
เอาได้ปะ
มาเป็นแบบชนจิ๋วเดียว
ปลาลุงจนห้องว่าแห้งว่านางแบ้
ไม่ใช่น้องเนยและน้องแบ่อะไรแบบนี้
นางแบ้เลย นางแบ้น้อยขาวหักล่าอะไรพี่น้องเอ้ย
บา
บ๊ายบายพี่น้องขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมน้องเนยบ๊ายบายดูล่ะกำลังเฮ็ดอิหยังของเพิ่น
ย
บายปลาลุง
ทำพอแก้มพ่อให้เบิ่งดู ทำดูพอแก้ม
ล่าอะไรพี่น้อง
ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้
ขอบคุณคุณหลายๆ
อ สบายดี